សួស្តីសិស្សទាំងអស់គ្នា สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ครูชื่อเยาวลักษณ์นะคะ หรือครูอิ่มนั่นเอง วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมาอยู่ในหัวข้ออะไร จะมีเกมมีอะไรให้เราเล่นไหม มีคำศัพท์แปลกๆ หรือคำศัพท์ใหม่ๆ มาให้พวกเราได้พูดได้ฟังกัน วันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อคำคุณศัพท์นั่นเองคำคุณศัพท์คือคำอะไรคำคุณศัพท์มีใครเข้าใจไหมคะความหมายของคำคุณศัพท์คล้ายๆภาษาไทยของเราเลยมีใครจะตอบให้ครูชื่นใจไหมคะคำคุณศัพท์มีความหมายว่าอะไร ยกมือได้เลยนะคะสำหรับคนที่เข้าใจความหมายของคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ของภาษาไทย จะกำหนดคุณลักษณะให้กับคำนามนั่นเองซึ่งมีการขยายความหมายของคำนามการขยายความหมายของคำนามนั้นหมายความว่าอะไร เข้าใจไหมคะการขยายความหมายของคำนามมีใครไม่เข้าใจหรืองงไหม ถ้ามีคนไม่เข้าใจเราจะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์คำแรกของคำคุณศัพท์ เรามาเริ่มที่คำแรกกันนะคะคำแรกก็คือคำว่าอ้วนอ้วนในภาษาเขมรจะใช้คำว่าทวด ทวด ทวดแปลว่า อ้วนนั่นเองถ้าครูพูดภาษาไทยว่าอ้วนเราจะต้องพูดว่า อะไรคะเป็นภาษาเขมร1 2 3โอเคทวดอีกรอบหนึ่ง โอเคชื่นใจมากคำว่าทวดแปลว่า อ้วนนั่นเอง มาดูครูจะยกตัวอย่างคำว่าอ้วนในภาษาเขมรก็คือกระเมงมวยนี้ทวดนะก็คือเด็กคนนี้อ้วนมาก มาดูคำที่สองคำว่าจำมั่มจำมั่มในภาษาเขมรจะใช้คำว่ามับมับ มับมับ มับมับก็คือคำว่าจำมั่มนั่นเองถ้าใครที่มีลักษณะจำมั่มให้เราพูดว่าอะไรคะ มับมับ มับมับ ถ้าเราจะบอกเพื่อนๆเราว่า เขาจำมั่มมากจะต้องพูดว่า เมิดเพี้ยขยมมับมับโอเค เมิดเพี้ยขยมมับมับเมิดเพี้ยที่แปลว่าเพื่อนนั่นเองเอามาดูคำที่สามคำว่าใหญ่ ใหญ่ในภาษาเขมรมีใครเคยได้ยินไหมคะมีใครเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างไหมเอ่ยคำว่าใหญ่ในภาษาเขมรจะใช้คำว่า ทม ทมนั่นเอง ครูจะยกตัวอย่างคำว่าทมในภาษาเขมร ดอมไรขนงเปรยทมนะ ก็คือดอมเรยเคยได้ยินไหมคะดอมเรยที่แปลว่าช้าง แปลว่าดอมเรยขนงเปรยทมนะก็คือช้างในป่าใหญ่มากนั่นเองมาดูคำที่สี่คำว่าเตี้ย เตี้ย เคยได้ยินไหมคะมีใครเคยพูดภาษาเขมรถิ่นเราไหมคล้ายๆกันเลยเขมรสุรินทร์กับเขมรกัมพูชาคำว่าเตี้ยจะพูดออกเสียงคล้ายๆกันเตี้ยออกเสียงว่าเตี้ยบนั่นเอง จะมายกตัวอย่างคำว่าเตี้ยให้พวกเราฟัง เตี้ยมวยนี้เตียบนะ เตี้ยเตียเคยได้ยินไหมคะคล้ายๆกับคำว่าเตี้ยของภาษาไทยเลยเตี้ยของภาษาเขมรจะแปลว่า เป็ดนั่นเองเตียมวยนี้เตียบนะก็คือเป็ดตัวนี้เตี้ยมากนั่นเอง มาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ คำศัพท์คำที่ 5คำว่า กระโอบ คำศัพท์ภาษาไทยจะแปลว่าหอมนั่นเองออกเสียงพร้อมกันนะคะ ออกเสียงพร้อมกันกระโอบ กระโอบ อ่ะมายกตัวอย่างคำว่ากระโอบตั้งใจฟังนะคะครูจะยกตัวอย่างคำว่ากระโอบที่แปลว่าหอม คำว่า โกรยตุ้มกระโอบชงยชงบ ก็คือส้มสุกมีกลิ่นหอมหอมหวนเลย มาดูคำศัพท์ต่อไปคำว่าร้อน คำว่าร้อนจะใช้คำว่า กระเดา กระเดา ออกเสียงพร้อมกันนะคะคำว่าร้อนอ่ะออกเสียงพร้อมกันภาษาเขมร โอเค คำว่าร้อนจะใช้คำว่ากระเดานั่นเอง คำว่ากระเดาจะใช้เป็นประโยคได้อย่างไร ตั้งใจฟังครูจะยกตัวอย่างให้พวกเราฟังนะคะคำว่าร้อนก็คือថ្ងៃនេះក្តៅណាស់คำว่าថ្ងៃนี้จะใช้คล้ายๆกับเขมรสุรินทร์เลยថ្ងៃนี้ก็คือวันนี้กระเดาคำว่ากระเดาแปลว่าอะไรตอบให้ครูชื่นใจหน่อยค่ะ โอเคคำว่ากระเดาแปลว่าร้อน เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่าอะไร วันนี้ร้อนมาก วันนี้ร้อนมากថ្ងៃនេះក្តៅណាស់ថ្ងៃនេះក្តៅណាស់มาดูคำต่อไปคำว่าเย็น คำว่าเย็น จะออกเสียงว่าออกเสียงในภาษาเขมรว่าตรอเจี๊ยตรอเจี๊ยออกเสียงพร้อมกันนะคะ พร้อมกันกับครูเลย เราจะไปพร้อมกันอ่ะตรอเจี๊ยตรอเจี๊ยโอเค เก่งมาก ต่อไปครูไม่ช่วยแล้วนะ ครูจะพูดว่า เย็น แล้วเราตอบว่า เย็น เย็น โอเค เย็น พูดว่าตรอเจี๊ยนั่นเอง ยกตัวอย่างคำว่าตรอเจี๊ยในภาษาเขมรคือ ตึกเกาะตรอเจี๊ยนะ ก็คือน้ำแข็งเย็นมากนั่นเองคำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่าเร็ว เร็ว ภาษาเขมรจะใช้คำว่า ลื่น ลื่นในภาษาเขมร แล้วภาษาไทยจะแปลว่าอะไรคะ เร็วนั่นเอง ยกตัวอย่างคำว่า เร็ว หรือคำว่าลื่น ลื่นในภาษาเขมรจะแต่งประโยคออกมาได้ขยมรวดลื่นนะโอเคขยมรวดลื่นนะก็คือขยมที่ครูพูดบ่อยๆมากคำว่าขยมทุกคนสามารถเดาได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไรคำว่าขยม มีใครเดาได้ไหมคะ พอจะเดาได้ไหมเอ่ยคำว่าขยมแปลว่าอะไร ขยมแปลว่าฉันนั่นเองรวดที่แปลว่า วิ่งนั่นเอง ต่อไปคำศัพท์ในประโยคนี้คำสุดท้าย ลองเดาสิคะคำว่าลื่น ลื่นจะแปลว่าอะไร ลื่นจะแปลว่าเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกันจะแปลประโยคนี้ได้ว่าอะไรคะขยมรวดลื่น จะแปลประโยคเหล่านี้ได้ฉันวิ่งเร็วโอเคฉันวิ่งเร็วนั่นเอง มาดูสี่คำสุดท้าย มาดูนะคะคำแรกคำว่าดำดำภาษาเขมรจะใช้คำว่าขมเมามาดูครูจะยกตัวอย่างคำว่าขมเมาให้พวกเราฟังนะคะ กรอดา ปัวขมเมากรอดาปัวขมเมากรอดาจะแปลว่ากระดาษนั่นเองปัวขมเมาปัวขมเมาปัวจะแปลว่าสีส่วนขมเมาจะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะขมเมา โอเคคำว่าขมเมาแปลว่าดำเพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะแปลทั้งหมดพร้อมกันได้ประโยคว่าอะไรคะให้พวกเราแปลเป็นภาษาไทยแปลว่า กระดาษ สี ดำนั่นเองกระดาษสีดำมาดูคำว่า หยิกจะใช้ในบริบทไหนคะก็คือผมนั่นเองผมหยิกเพราะฉะนั้น ภาษาเขมรจะใช้คำว่าหยิกคือกันจรันกันจรันนั่นเอง จะแต่งประโยคออกมาได้ว่าเซาะเสย มวยนี้กันจรันก็คือผมผู้หญิงคนนี้ หยิก มาดูคำว่ามืด คำว่ามืด มืดในภาษาเขมรจะพูดว่างิด งิด ออกเสียงพร้อมกันนะคะงิด ได้ยินไหมได้ยินชัดไหมเอ่ยครูพูดออกไปเมื่อกี้ได้ยินชัดไหมคำว่างิดจะแปลว่า มืดนั่นเอง มาดูคำสุดท้ายคำว่า โง่คำว่าโง่ คำว่าโง่ในภาษาเขมรจะใช้คำว่า ละง่วง ละง่วง คำว่าโง่จะใช้คำว่าละง่วงนั่นเองยกตัวอย่างคำว่าขยมละง่วงนะขยมละง่วงนะก็คือขยมขยมเป็นใครนั่นเองเป็นฉันตัวฉันละง่วงก็คือโง่ขยมละง่วงนะฉันโง่มากจริงๆอ่ะต่อมาเห็นไหมคะรูปภาพ5รูปนี้ ครูจะพาพวกเราเล่นเกมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นทบทวนนะคะทบทวนความจำตั้งแต่ต้นคาบของพวกเราว่า5รูปนี้จะเป็นคำศัพท์คำไหน มาดูคำแรกรูปอะไรคะ มีรูปโดนัทหรือเปล่าใช่โดนัทไหมเอ่ยมีจุดตรงกลางไม่ใช่รูปนี้จะเป็นรูปพุง รูปพุง รูปพุงใครก็ไม่รู้นะคะครูไปแอบถ่ายมา รูปต่อไป รูปช้างรูปช้างที่ครูเคยยกตัวอย่างไปต้นข้าวรูปช้างที่มีลักษณะตัวใหญ่นั่นเองต่อมา เด็กน้อยเด็กที่มีเขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้เรียกว่ากล้ามหรือเปล่าใช่กล้ามไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นดูจากรูปภาพเด็กคนนี้จะใช้คำว่าอะไรคะ จะใช้คำว่าอะไรมาดูรูปภาพที่สี่ รูปภาพที่สี่ จะใช้คำว่าอะไรมีคนสูงแล้วก็มีคนเตี้ยนั่นเองดูจากคำศัพท์ของต้นคาบมีคำว่าเตี้ยไหมคะลองมาดูว่าจะใช้กับรูปภาพที่4ได้ไหมมาดูรูปภาพสุดท้ายรูปภาพสุดท้ายรูปภาพน้องหมา น้องหมากำลังทำอะไร น่ารักมากมาดูรูปภาพน้องหมาจะอยู่ในหมวดของคำศัพท์ของอะไร พร้อมยังคะทุกคนทวนคำศัพท์พร้อมหรือยังพร้อมที่จะเล่นเกมไปพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบดินสอหรือปากกาพร้อมกับกระดาษเปล่ามา1แผ่นแล้วเขียน เลข5เลขนะคะ1 2 3 4 5พร้อมที่จะเขียนคำตอบลงข้างหลังหมายเลขนะคะ พร้อมยังเอ่ย หมายเลขแรก เป็นรูปภาพของคำว่าอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เสร็จยังเอ่ยได้ยังเลือกได้ยังคำแรก อ่ะคำที่สองเป็นรูปภาพช้างที่มีลักษณะ อะไรคะเขียนลงไปเลยถ้าใครได้คำตอบแล้วเขียนลงไปเลยเขียนทั้งคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาเขมรไปพร้อมๆกันนะคะเราจะได้ทวนความจำไปด้วย อ่ะได้ยังรูปที่สองรูปที่สามเป็นเด็กที่มีลักษณะอะไรคะลักษณะอะไร ลักษณะอะไรดูจากรูปภาพเขียนลงไปเลย มาดูรูปภาพที่สี่ รูปภาพที่สี่มีคน และมีคน โอเคมีคนอะไรลองตัดสินใจและเอาคำศัพท์มาตัดสินใจควบคู่กันนะคะว่ารูปภาพที่4นั้นเป็นรูปภาพของอะไรคำศัพท์คำไหน มาดูรูปภาพสุดท้ายนะคะรูปภาพสุดท้ายเป็นรูปภาพของน้องหมากำลังทำอะไรเอ่ยกำลังทำอะไรน่ารักเลยเพราะฉะนั้นคำที่5มีคำตอบไหม มีไหมเอ่ย ถ้ามีก็เขียนลงไปแต่ถ้าไม่มีก็เว้นเอาไว้ดูจาก5รูปภาพนี้รูปภาพไหนไม่มีคำตอบให้พวกเราเว้นเอาไว้นะคะ เสร็จยัง เสร็จยังคะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะคะครูจะได้พาพวกเราเฉลยไปพร้อมๆกันอ่ะมาดูคำเฉลยพร้อมๆกันนะคะคำแรกก็คือ ผู้ชาย หรือว่าผู้หญิงคะ หรือว่าโดนัทดีแบบนี้มีจุดตรงกลางก็คือพุง พุงนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรคะ ของคนอ้วนนั่นเอง ของคนอ้วนนั่นเองอ่ะรูปภาพแรกเฉลยคือคำว่าอ้วน คำว่าอ้วนอ้วนในภาษาเขมรคือคำว่าอะไรคะคำว่าทวดนั่นเองคำว่าทวด มีใครถูกไหมคะใครถูกบ้างยกมือขึ้นยกมือขึ้นอ่ะโอเคชื่นใจมากทุกคนตอบถูกเยอะมากๆเลยมาดูครูจะเฉลยรูปภาพรูปที่สองก็คือรูปช้างนั่นเองช้างที่อยู่ในป่าใหญ่ ช้างมีลักษณะตัวอะไรคะตัวใหญ่เพราะฉะนั้นรูปภาพรูปที่สองจะ เป็นคำศัพท์ คือคำศัพท์อะไรคะ คำศัพท์คำว่าใหญ่นั่นเองมีลักษณะที่ใหญ่นั่นเองใหญ่ในภาษาเขมรจะใช้คำว่าอะไรคะ จะใช้คำว่าอะไรทุกคนตอบไปแล้วมั่นใจในคำตอบตัวเองนะคะคำว่า ใหญ่ในภาษาเขมรจะใช้คำว่า ทม จะใช้คำว่าทม โอเค ต่อมารูปที่3เป็นเด็กที่มี อะไรคะ จำมั่ม มีกล้ามหรือมีอะไรคะมีไขมัน น่ารักมากก็คือจำมั่มจำมั่มจะใช้คำว่าอะไรเอ่ยลืมกันยังคำว่าจำมั่มจำมั่มไว้เก็บไว้แซวเพื่อนได้นะคะเพื่อนคนไหนที่น่ารักน่ารักจำมั่มจะใช้คำว่า มับมับ มับมับก็คือรูปที่3นั่นเอง ถูกไหมมีใครถูกบ้างยกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะสูงสูงโอเคเก่งมากมาดูรูปที่4รูปที่4ที่ครูบอกว่ามีคนสูงและมีคนเตี้ยนั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมีคำศัพท์ที่ครูสอนไปมีคำว่าสูงหรือว่าคำว่าเตี้ยคะที่ครูสอนไปก็คือคำว่าเตี้ยนั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่าเตี้ยจะอยู่ในรูปภาพรูปที่เท่าไหร่คะ ที่4รูปภาพที่4คำว่าเตี้ยในภาษาเขมรยังจำได้ไหมเอ่ยภาษาเขมรคำว่าเตี้ยจะใช้คำว่าเตียบ เตียบนั่นเองมาดูรูปภาพรูปสุดท้ายน้องหมาน่ารักแลบลิ้นเลยจะใช้คำว่าอะไรคะมีไหมเอ่ยมีใครได้คำตอบภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้ก็คือ อะไรคะเป็นภาพของน้องหมานั่นเองครูที่ครูเอามาหลอกพวกเราก็คือคำว่าน้องหมาในภาษาเขมรจะใช้คำว่าชะแก จะใช้คำว่าชะแก มาดู มาดูสิคะว่าคะแนนของทุกคนได้กี่คะแนนกัน ได้ 5 คะแนนเต็มหรือเปล่า มีใครได้ 5 คะแนนเต็มไหมคะ ยกมือขึ้นเร็ว ยกมือขึ้นเลยสูงๆ ครูจะได้ดูว่าคนไหนเก่งมาก คนไหนตั้งใจฟัง โอเค เยอะมากๆเลย แสดงว่าทุกคนฟังและเข้าใจในคำศัพท์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นกลับบ้านไปแล้วทบทวนนะคะ อย่าปล่อยให้คำศัพท์เหล่านี้มันหายไปจากตัวเราสำหรับวันนี้ครูมีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ จุมเรียบเรีย